ตรายอะไรนะครับ สังเกตอาการแล้ว อาการปวดศีรษะหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนเขาก็ดีขึ้นนะครับคอมพิวเตอร์สมองปกตินะครับ
ครับ อืม
ที่เหลือก็เป็น
คนที่
ประเภท กระดูกหักประมาณ9รายนะครับ
ครับ
ก็โอเคครับ
อืมครับ
คนไข้ทุกคนอาการปกติดีนะครับ ขวัญกำลังใจคนไข้ก็ดีนะครับ
ปกติ
ส่วนใหญ่จะกลับบ้านได้วันนี้นะครับ บางท่าน
เวลากระแทกแรงๆอย่างนี้หรือเราเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องดูอาการ24 ชั่วโมงใช่ไหมคุณหมอฮะ
คือถูกกระแทกแรงๆในทางภาษาแพทย์เขาเรียก blunt injury หมายถึงถูกจะมีอวัยวะภายใน กระทบกระเทือนนะครับ
ครับ
บอบช้ำไม่ว่าจะศีรษะไม่ว่าจะม้ามไม่ว่าจะตับไม่ว่าจะไตพวกนี้เราจะต้องสังเกตอาการภายใน 24 ชั่วโมงยกตัวอย่างเช่นบางทีไตแตกเนี่ยมันจะค่อยๆแตกมัน
ครับ อืม
ในระยะแรกอาจจะไม่มีอาการนะครับไปสักพักเราก็ดูอาการหน้าท้องมีเกร็งมีการเลือดออกนะครับ
ครับ ครับ
อาการสมองก็เหมือนกันนะครับวันแรกอาจ
อืม
ครั้งแรกอาจจะมีอาการปวดศีรษะไม่มากแต่คนไข้อาจจะซึมลงหรือว่ามีคลื่นไส้อาเจียนซึ่งภายใน
อืม
24 ชั่วโมงจะบอกอาการพวกนี้ได้ชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วเวลาผู้ป่วยมากๆเราก็ได้อินสตรักคนไข้บางท่านก็กลับบ้านไปนะครับ
ครับ
มีอยู่ท่านหนึ่งกลับบ้านไปแล้วกลับไปบ้านมีอาการปวดศีรษะอาเจียนก็ได้กลับมาที่โรงพยาบาลแล้วก็รับตัวไว้สังเกตอาการแต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
อืม ครับครับก็คือว่าโดยรวมที่กลับไปแล้วเนี่ยทำไมเราถึงปล่อยให้กลับครับเพราะมันก็กระแทกทั้งหมดไม่ใช่เหรอคุณหมอฮะ
ที่กลับที่81 คนที่ให้กลับก็คือกระแทกแต่คนไข้รู้ตัวดีไม่เจ็บที่ไหนเลยนะฮะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ
อืม
มีรอยถลอกบ้างเย็บแผลบ้างอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
คือการที่เราจะสังเกตอาการจะต้องมีอาการบางอย่างให้เราสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ถูกกระแทกแล้วสังเกตแบบคนปกติไม่จำเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืมครับตอนนี้ผมย้อนกลับไปคือผู้ที่ตอนนี้ถือว่าอาการสาหัสเนี่ย3 คนแต่ว่าปลอดภัยแล้วถูกไหมฮะ
ครับปลอดภัยแล้วครับ
ครับคนแรกนี่ก็คือมีลักษณะตับกับไตแตกนะฮะ
ครับผม
คนที่สองคือกรามหัก
ครับผม
คนที่สามคือกระดูกเบ้าตาร้าวแต่ทั้งสามคนเนี่ยถือว่าปลอดภัยแล้วอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้ว
อยู่ในขั้นปลอดภัยฮะอยู่ในขั้นการรักษา
สองคนหลังยังไม่ผ่าตัดถูกไหมฮะ
ยังไม่ผ่าตัดครับ อย่างตานี่เขาดูอาการอยู่นะครับแล้วก็ให้การรักษาอยู่
ครับ
ก็ทางแพทย์เขาเรียก plastic surgeon หมายถึงแพทย์ที่ศัลยกรรมตกแต่งก็ได้มาดูอาการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ได้สังเกตอาการอยู่ครับ
ครับ คือยังอยู่ในช่วงสังเกตอาการ
ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดฉุกเฉินนะครับอาการพวกนี้นะครับ
ครับครับคือผมก็ถามตรงๆแบบคนที่ไม่มีความรู้นี่แหละว่า ก็กลัวว่ามันจะช้ำในแล้วเป็นอะไรไปเนี่ยให้ดู24 ชั่วโมงถ้าผ่านไปก็คือผ่านถูกไหมฮะอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ผ่านไปมันก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยมีอาการอย่างอื่นซึ่งโอกาสที่จะเป็นอะไรร้ายแรงเนี่ยน้อยนะครับ
ครับ
หมายถึงโอกาสที่จะมีน้อยในทางการแพทย์เราไม่มีอะไร 100% นะครับ
ครับ
ถือว่า 99% น่าจะโอเคนะครับถ้าผ่านไปวันสองวันนะครับ
อืม คนที่เราดูอาการถ้ามันจะผิดปกติก็คือเขาจะอาเจียนถูกไหมฮะ
อาการทางศีรษะนะครับจะปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนซึมลงนะครับส่วนใหญ่จะมีอาการภายใน
ฮะ อืม
24 ชั่วโมงแรกนะครับ
ครับคือตอนนี้6 69 59 รายตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ดูอาการทั้งหมดถูกไหมฮะ
ไม่ฮะ59 รายนี่มีประมาณ6-7 รายที่มีกระดูกหักที่รับการผ่าตัดนะครับ
ครับ
มีบางคนกระดูกหักก็เข้าเฝือกนะครับ
อืม
บางคนก็ ตัว